สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาอัปเดตส่งงานมีดคัตติ้งนะครับ ที่ ลูกค้าทางบ้านได้สั่งมานะครับ เป็นงานคัตติ้งพร้อมซองหนังแท้จำนวน ห้าเล่มนะครับ ชุดนี้จะเป็น เหล็กซุปเก้าทั้งชุดเลยนะครับ เป็นมีดคัตติ้งปลายมน ด้ามไม้พยุงทั้งชุดเลยนะครับ เพิ่งทำเสร็จก็จะแพ็คเตรียมส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับห้าท่าน ขนาดความยาวของ ตัวใบนี่สิบนิ้วนะครับหน้ากว้างนี่สองนิ้ว สอง สองจุดสองนิ้ว ใช้งานหนักๆได้เลยครับ ชุดนี้อบชุบให้มาเต็มระบบเลย ซองหนังแท้สวยๆครับเพิ่งทำเสร็จ งานประณีตนะครับตั้งใจทำทุกเล่ม เหล็กที่ใช้ทำนี่จะเป็นเหล็กใหม่นะครับสั่งตรงมาจากโรงงานเลยไม่ได้ เอ่อไม่ได้ใช้เหล็กเก่ามาทำนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า มีดที่ได้ไปนี่ เป็นของใหม่ใช้งานได้ หนักๆโหดๆได้แน่นอนครับชุดนี้ สวยทุกเล่มครับ ขนาดสันหนานี่ ห้าถึงหก มิลนะครับ เป็นงาน ตีร้อนขึ้นรูป อบชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับคืนไฟเผาสันให้เรียบร้อย มีดชุดนี้นี่ไปเหนือสองเล่มแล้วก็ไปใต้อีกสามเล่มนะครับ สำหรับ พี่ๆท่านใดสนใจงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ช่องทางการติดต่อหรือว่าจะทัก เฟสบุ๊ค วัดเมืองย่ามาได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นงานซองหนังครับ ลูกค้าทางบ้านส่งขวานมาให้ทำ ซองหนัง ใส่ขวานให้ งานเย็บมือทุกขั้นตอนครับ สวยงามประณีต เป็นหนังฟอกฝาดหนาขนาด สองจุดห้า มิลนะครับ หนาๆเลยครับ ก็ คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์ฝาก กดติดตามเพื่อ ให้กำลังใจด้วยนะครับ จะได้มีผลงานดีๆออกมาให้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ